ฮะ ยังไม่มีใครลุกเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห อ๋อ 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 โอ้โห โอ้โห อีแพรว ช่องอีแพรวเปล่าวะ เฮ้ย กี่โมง อ่ะ เดี๋ยวหาว่ากูโกหก กี่โมงวะ 8 โมง โอ้โห ไอ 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 นี่ใครวะ ไอ้กายอยู่ป่ะ ฮะ ไอ้เหี้ยทอง เอา ตั้งนะโมตัสสะ เร็วๆ 8 โมงแล้วไอ้ซอ ไอ้กู เร็วๆ แล้วนี่ใครทำอะไรนี่ บ้วนหมาก บ้วนหมาก บ้วนหมากตรงนี้เหรอ
ชอบ
ไอ้ใส่กูทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ย เร็วๆ ดูเดิน เอา ดูเดิน อีแพรว อีเหี้ย ทำวันหยุดวัน